อย่างเธอแหละ นะเพราะว่าเขาอยากจะแบบที่ผอ.ฝากแต่ครูไม่กลัวนะ ไม่กลัวที่ว่าถ้าชีวิตเราได้ผ่านโรงเรียนเอกชนมาแล้วเนี่ย หรือทำงานราชการมาแล้วเนี่ย โรงเรียนสพทหรือรัฐบาลสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นเรื่องเล็กมาก ครูอยู่โรงเรียนราษฎร์มาห้าปีหย่อนสิบสองวัน พอไปเห็น ที่บรรจุปิ่นแก้ว ครูบอกโอ้โหตายแล้ว บ่ายหนึ่งบ่ายสองไม่ได้เอามานินทานะ พอเราอยู่โรงเรียนราษฎร์เนี่ยเก่ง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 ไม่มีออดสมัยนั้นตีกระดิ่งต้องเข้าแต่ว่าโมคุยข้างนี่ไม่ได้เพราะนั้นโรงเรียนเอกชนก็เป็นโรงเรียนที่ สร้างวินัยเราอยู่ดีมากเลยอะแต่เราก็อยู่อย่างแบบว่าเราเราไม่มีการเขาให้แสดงความคิดเห็นอะไรก็เพียงแต่เป็นมัญญาเท่านั้นเองแต่เราไม่สามารถจะแสดงความคิดเห็นได้เหมือนก็อยู่โรงเรียนรัฐรัฐรัฐอย่างนี้ ก็เลยไม่เอาห้าปีแสดงความคิดเห็นครั้งเดียวเพราะเขาคิดไว้หมดแล้ว แต่ส่วนที่เราได้รับนั่นคืออะไร เรื่องระเบียบวินัย นะเรื่องระเบียบวินัยเนี่ยเราเราเราสบายมาก
บ้านโทรตาม หมาย